สวัสดีทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมเดินทางกลับจากที่เราไป แจกเสื้อผ้าแล้วก็อาหารการกิน แต่ผมเลี้ยวมาทางบ่อพลอยนะครับ พอดีเขาบอกให้แวะตรง ไหว้หลวงพ่อนิลที่อยู่บนเนินเขาตรงบ่อพลอยเนี่ย ผมก็เลยลองแวะดู ทีนี้ผมจะเก็บภาพสวยๆ ฝากกันการจะมาขึ้นไหว้หลวงพ่อนิลมันมีอยู่สองทางนะครับ ทาง ทางด้านหน้าเนี่ย ถ้าท่านจะเดินขึ้นบันไดมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะไปเป็นน่าจะเป็นร้อยขั้นเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาได้เลยที่ด้านหน้าหลวงพ่อแล้วก็ด้านหลังจะเป็นจุดที่ เห็นไหมจะวนออกทางซ้ายแล้วก็ขึ้นด้านหลังได้เห็นไหมผมเก็บบรรยากาศ ตรงบริเวณแยกบ่อพลอยใน ในอำเภอบ่อพลอยเห็นไหมฮะ คือเขาด้านโน้นก็คือที่ผมมานะครับ จากเมืองกาญ แล้วก็มาถึงแยกลาดยาก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาอำเภอบ่อพลอย ก็จะเห็นว่า มุมนี้จะเป็นมุมด้านสูงก็สวยงามดีทีนี้ผมจะให้มาดูนี่เลยนะครับ ผมจะให้ดู องค์หลวงพ่อซึ่งตั้งอยู่ด้านบนเต็มๆนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยอยู่ด้านบนเลยตั้ง อ่าหลายๆท่านที่จะมานมัสการก็สามารถที่จะ จุดธูป หรือนำดอกไม้พวงมาลัยต่างๆมาสักการะท่านได้ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลาย ได้ก็จะมีคาถาอยู่ด้วย พอดีผ่านมาก็เห็นว่าสวยดีก็เลยเก็บ บรรยากาศสวยๆฝากกันครับ เห็นไหมฮะ จุดที่เขามีอยู่นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วย